น้ำหมู
สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คน
กำลังปรุง
สู่หม่องสู่บ่อน
แซ่บเบิดน่ะ
เปิดมากับพ้อหม้อหน่อไม้เลยเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้เว้าหลายใหญ่ห้าง พ้อแนวกินโลด เฒ่าแม่อูหน่อไม้พี่น้องมื้อนี้ ใส่พริกดิบก็ได้บ่แม่
เออ ใส่หมากพริกดิบมันก็จี้ใส่ ใส่บ่จี้
เพิ่นเอาน้ำยานางลงไปก่อนแล้วพี่น้อง เมื่อกี้นี่น้ำปลาแดก แล้วก็เอา
ต้มใส่น้ำยานาง แล้วก็เอามาปรุงน้ำปลาแดก
แล้วก็พริกลงเนาะบัดนี้
เออ
ปรุงรส
ตำพริกใส่ให้หนึ่ง
อูหน่อไม้
บ่ได้เฮ็ดน้ำหลายได้ อูหน่อไม้
บ่
เฮ็ดน้ำหลายแล้วบ่แซ่บ ต้องคั่วเอา น้ำมันบกๆ จืดๆ
ฮ้อนขนาดนั้นเว้ย
บ่แซ่บ หาก็มาใส่หอม
มันก็มาแต่เลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่ก็พอดีเพิ่นเฮ็ดกินไว้ถ่าลูก
ไว้ถ่าลูกเผื่อมา เฮาบ่ได้ใส่ข้าวเบือได้อันนี้นะ
บ่ใส่ข้าวเบือบ่แม่
บ่
อันนี้อูนี่ต้องหน่อไม้เผาเนาะ
หน่อไม้เผาเฮาจังอู
เฒ่าแม่ซอยผักแป้นใส่พี่น้อง
บางคนเขาก็ซุปเอา
บ่
แม่น้องมิ้นมันซุปเอา
หมอมักซุปเนาะ
หมอมักซุป
ใส่ผักแป้นพี่น้อง คันเฮาแกงเฮาสิบ่ได้ใส่ผักแป้น
แกงเฮาบ่ได้ใส่ผักแป้น จังหอม แล้วเฮาก็มาเอาข้าวคั่วใส่จักหน่อย
ผักแป้นใส่หลายเท่าใดก็บ่ผิด
บ่ผิด หอม
ใส่หลายก็แซ่บหลายเนาะ
ใส่หลายก็แซ่บ บ่มีผักแป้นน่ะถือว่าบ่เป็นตากิน
อูน่ะ
ผักแป้นแล้วก็ผักกะแยง
ผักขะแยงลงพี่น้อง ผักขะแยงแห้ง ผักขะแยงน้อยยังบ่มีเลยปีนี้
ยังบ่มี โอ้ น้ำบกไว้เลย
โอ้ หอมหวยๆ พี่น้องเอ้ย แป้งนัวนำพี่น้องเอ้ย ไปแล้วใส่ข้าวคั่วนำบ่แม่
เออ เฮาสิปรุง แล้วก็โรยข้าวคั่ว
อ้าว หอมผักแป้นลงพี่น้องวันนี้ เพิ่มกลิ่นหอม
เพิ่มพลัง
สูตรดั้งเดิมได้สูตรเฒ่าแม่เนี่ย อูหน่อไม้ ก่อนเฮาสิอู เฮาก็เอาเผาก่อนเด้อพี่น้อง ได้หน่อไม้มายอดใหญ่ๆ มา
น้ำมันออก
เฮามาเผาซะก่อนเนาะ เผา แล้วก็จั่งนำมาซอยนี่ บ่แม่นว่าเฮาสิเอามาดิบๆ แล้วมาซอยโลดได้ บ่แม่น
กินบ่เป็นเนาะนั่น
เนาะ
บ่ต้องให้น้ำแห้งๆ
ใส่ข้าวคั่วลงนำจักหน่อย ทำไมวะพี่น้องเอ้ย จังหอมเพิ่มเข้ากันอีก
นั่นเด้อ
ใส่เกลือลงนำจักหน่อย สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ ปลาทู ไอ้อันน่ะ
เปื่อยมันเฮิงบ่
แมงวันได้กินปลาทูพี่น้องเอ้ย โอ้ บินมาสวดๆ ผักของเฮาก็มีใบกระถิน เอ้ย หมากกระถินกับอันผักบงเนาะ
ตอนนั้นเขาสิเลี้ยงหมูใกล้
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ เบิดสุขุสุคน มาเด้อพี่น้อง
ลูกก็มาเฮิง ให้ก็บ่
กินสองคนกับเฒ่าแม่มื้อนี้
เขาก็เป็นมันบ่อยากแทนปลาทูนี่
เจ้าบ่มักบ่
บ่มัก
เมนูที่เฒ่าแม่บ่ค่อยมักปานใดพี่น้องเอ้ย
ลูกซื้อมาไว้ให้แต่เฮิง
ปิ้งปลาทู อุหน่อไม้ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
แล้วพี่น้อง
ข้าวง่าย
ข้าวง่ายเป็นข้าวบ่ายพี่น้องเอ้ย กินข้าว
ข้าวบ่าย
ข้าวเช้าสวย
ข้าวเช้าสวยแล้วบ่อยาก ฉันอยาก
ผักบง
หนูน้อยก็บ่มา
เก็บมาแต่
หนูน้อยเพิ่นก็เมือบ้านแม่ใหญ่เพิ่น กินข้าวสองแม่ลูก ป้าเพิ่นก็บ่มากินนำ
กี้
เพิ่นกินแล้วเอา
โอ้ แมงวันเนาะ อู้ หน่อไม้พี่น้องเอ้ย หลายผู้หลายคนก็อาจสิบ่เคยกินได้ในเมนูนี่
คันผู้อยู่บ้านนอกบ่สู้ได้กินดอก เห็นไหม เห็นไหม
มาป้ามา
อู้ แซ่บๆ ได้
มา มา ป้าคุณ นี่ เอา เอา เอา
ลุงเด้อค่ะ บ่เข้ามา
เราออกนา
เรากินอยู่นาบ่
เราซื้อข้าว กินอยู่นาถือไม้ออก
ก็แมงวัน
ยังแหละ อยู่บ้านมีเวียก
ได้อยู่ใช้ก็เห็ดปวกนะปะ
สบายดี กินข้าวเด้อพี่น้อง นางบ๊ายบาย โอ้ย เก็บลำเก่าเขา
เขาเก็บมัน
บ่เขาเอา
สิได้หลายเนาะ
บ่ว่าตานี่เอาเขาตอนนั้นตะโกน
ว่ารับได้เหรอ
ทางหน้าดอนหน้าประคุณน่ะ เองเพิ่นไปบ่ฮอดเจ้าว่างานทาง ขายแต่ทองดำนะ
ว่าใกล้
เขาเอาเองก็เลาะดูสองเทื่อเลาะเขาดอนได้นะ ไปบ่ฮอด
ยังจุ่มอยู่ปะ
มันจุ่ม
มันจุ่มงามแบบดินทราย
ไปเลาะปีกปลาทูน
เขาเอาเขาจะแต่เล่นมา เข้าไปมันก็พ่นโผโผอยู่ว่านั่นแหละ
โอ้
โอ้ย
เฮาไปเลาะเช้านี่ไปเหมาะสิมีบ่มี
เลาะเท่าไหร่
ลงหวยนะ มิกกี้ ลงมา
หัวก่อนผมนี่
ปะมันต้มผักบอกมันอู้ไปเลยมันอู้
แล้วบ่อยากแล้วบ่
เอานี่นางเนี่ยตึ๊กนะนางสวน
ก็ยากไปหาคือว่าแล้ว เรากระจุกกระจิกเราก็ได้ เอาละ เจ็บ แต่ได้ก็เจ็บปวด น้องผู้รุ่นน้องก็ยังพอแห้ง
ตอนเช้าก็ได้ ตอนแลงก็ได้ เห็ดปวกนะ
ตอนแลงก็สิหาโจม ตอนเช้าก็สิหาโจม
จอบหม่องเก่า
จอบหม่องเก่า
โอ้ พอแกงน้อยเนาะ
มันก็งอกมา
ข้างกินอันนั้นแล้วคืนนี้
พ่อแม่มันคือว่า
พวกมาที่ลงเขาชวนเรา ว่าไป เพิ่นว่ากินข้าวซะก่อนจังไป ว่ากินข้าวแล้วมันก็ค่ำแล้ววะ แล้วก็เลยบ่ไป ไปฮอดพุ้นละได้ จะเพิ่นย่อพาข้าวเอิ้น
บ่มีอัน
ฮอดอัน
หมออยู่หน้าก็ได้
เถียงกับบักหมอน ฮอดเหล้ากับบักหมอน
เออ
เพิ่นเอิ้นคืน
แม่ว่า เออ แม่
ดอกใหญ่แล้วบ่วะ
ผมมักง่ายแล้วๆ
ตีนยาว
เวลาก็ดีเครื่อง
บ่ให้บวชง่ายเนาะ
คือเอาไว้เวลาเนาะ มันเวลาหาแจงก็จุ่มๆ แล้ว เบิ่งมันคือเบิ่ง ฮะ
คันได้กินให้เนาะกิน กินแม่ร้อยเอามาน่ะกะ คือว่าแล้วเห็ดปวก บ่คือเห็ดปวกเฮา
บ่คือเห็ดปวกบ้านเฮา
หอม
เมื่อกี้
ไป
เห็ดปวกทางเฮา
นะ ก็หาอยู่ ไปหาแล้วก็เดินพ่อเอาล่ำ พ่อเอาค่ำ เอาค่ำว่า อะท้องเห็ดแต่บ่เขาเอาเห็ดปวก ก็ใส่ไปเบิ่งแน่ในโน่นอันหน้าเจ้านั่นมันน่ะ
เออ
แล้วก็ไปเลาะไปเห็นบ่เขาเอา เออ เมื่อมาแล้วไปไปพ้นนะ มันก็แล้วไปอีก ว่า เออ เราเขาบ่มาหา ไปก็สาวไปที่นี่ก็ว่าเป็นเหยียบ
เหยียบเห็ด
เหยียบเห็ดสองดอก แต่ก็เป็นแป้นเนาะ
เป็นหกแห่งบ่เห็นจ้ะ
โอ้
ข้อยยังว่าเขาไปจักไปหา ไปก็มันบ่จัก มันเว้นหุ่ง
เลาะไปใช้ก็บ่เห็นมื้อเช้า
ใช่ ไปผู้เดียวบ่ได้จักดอก <laughs> เฮ็ดนั่นน่ะน้อยหนึ่งก็บ่ได้อู้สนมัยเลย
โอ้ย คันมันไปตั้งต่อไปละอันหาน่ะก็บ่เห็นดอก คันบ่เห็นบ่ขาวน่ะ บ่เห็นครับ
บ่จักหม่อง คันเฮาจักหม่องแล้วไปส่องหม่องเฮาเคยเก็บ
ให้ปองอันมาหาหันบ่ขาวไม่เฒ่า ไปเลาะเบิ่งดู ไปเลาะอัน ท้องเจ้าเขาบ่ได้
กี้ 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 กล้องตกเลย
อ่ะ เฮ้ย ไอ้เพิ่น
อยาก
โอ้ย อยากกินน้ำเด้อ กินน้ำ
โอ้ น้ำ
ตัวก็อยากกินน้ำ เบิ่ง มันคือเป็นบ้าเหรอครับ
เช้าฝนตกนี่พี่น้องเอ้ย สวยมาแดดเปรี้ยงๆ เลยเด้นี่
พอใช้ พอใช้ค่าเร่ง
น้ำพอไหลใส่คา พอสิแห้ง พอสิได้ดำให้หน้าดอก กี้ เอาแล้ว กล้องฮัดตกเด้อเฮ้ย
หมิ่นละเด้อตัวนาคานะ มิกกี้ เจ้ากินก่อน
กินสิ กินสิอะ เจอเขาก็ว่าแต่บักบัวเอา เขาเห็นห้อยเขาขวดคักอะไรร้อนเสีย เห็นแต่ขี้พวกยาซอง แล้วเดินตะโกน โอ้ย เสียคักอะไรร้อน
มันย้อนไปทางนาเราเลย แล้วก็เพาะที่เขาเคยเก็บเขาไปจอบ
เขาเคยเก็บ
เจ้าก็ตะกี้ก็จอบแต่หน้าที่เที่ยวเฮือนก็เดียบนะ
เอาทองบนใช้เอาเฮ็ดปวกเจ้าก็ใส่เป็นเบิด อันโน่นมา อันโน่นอันนั้นครับ มันแก้มหอยไว้นะ เบิดเบิด แค่เอา
แคมห้วยแล้วบ่ไปได้ยัง
แคมห้วย แปรห้วยลูก
เดี๋ยวมันออกอยู่โคก
มันคือก็ห้วยจับพัง มันก็มีโพนน้อยดอกว่าหั่นนะ มันเคยออก
น้องหอยปังนี่เจ้าบ่ได้เบิ่งบ่
เบิ่ง
มันบ่อนแม่เก็บมันนะ
ผมว่า
มันบ่แม่นยามนี้ออก มันนะฮะ ยามๆ มาอีก ตัวหัวปีนะ ยามๆ ไปทางนั้นน่ะสิละละ
เวลากันไปจอบบ่ นี่ 9 เดือน 10
มันน่ะ
มีเสียง
น่ะ น่ะ น่ะเอาไป
ไปไหมฮะ ไปไหมฮะ
มาออกแล้ว เงินปลาแก้ว ลืมอัด
มาแต่ไปโลดได้ กลางคืนมันก็มา กันแต่ว่าคันดึกๆ กันส่องเบิ่ง ไปแล้วก็บ่อัด
ตื่นหัวเก้า
มาจอบหา ซุมนั้นมันเคยอยู่นำ ซุมนี้เพิ่นก็บ่ใกล้แล้ว เพิ่นก็บ่ทันนะ
บ่ลืม
บ่ลืมเขา
งัวเขางัวลงไว้ งัวเพิ่นซื้อไว้ มันไก่น้ำมูกเพิ่นมันแบก งัวไข่ปอก ไข่ปอกก็คือสิแบก มาอยู่ในงัวข่อย กินหญ้าดีกว่างัวข่อย
มันซื้อมันไผทางงัว งัวน่ะ
จัก แล้วมันซื้อมันเท่าไหร่
ซื้อใหม่นี่
เออ เขาซื้อใหม่ แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย มันคือหลายเนี่ย
แซ่บคือเก่า เอามา
แซ่บ
งานให้ดูอันกินปลาทูนะ แห้งก็ได้หนวลจ้ะ แมงวัน
ขอบใจหลายๆ พี่น้องเบิดสู่ผู้ทุกคน ซุหม่องซุบ่อนที่ติดตาม เดี๋ยวเบิ่งเถอะมาชม พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำบายดี
หลายๆ แซ่บ